สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูแนวทางดีๆใหม่ๆกันต่อไปนะคะ ทุกท่าน มาดูแนวทางรวยกันต่อไปนะคะ ทุกท่านเลขสวยๆนะคะ มาดูเลขพิเศษนะคะงวดที่แล้วเข้าห้าศูนย์สามเข้าแปดเก้าล่างนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็มาแล้วนะคะ เลขพิเศษนะคะทุกท่านหกแปดหนึ่ง หกแปดสองล่างเจ็ดสี่ เจ็ดสอง เจ็ดหกนะคะทุกท่าน เก็บเอาไว้พิจารณานะคะ มาดูแนวทางของปู่ชัยภูมินะทุกท่านสามตัวบนนะคะแปดศูนย์สี่เจ็ดสองนะคะ เลขห้าตัวนะคะทุกท่าน กองวันนี้เป็นงวดที่ห้านะคะแปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสอง สี่เจ็ด แปดสองนะคะทุกท่านงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามตรงๆนะคะห้าตัวก็สามตัวตรงๆนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของแอดนันนะคะ แกลบค่ะแกลบหลายตัวนะคะ มาดูเลขดังจากเมืองเลยนะคะทุกท่านเลขดังศูนย์สอง ศูนย์ห้า สองเก้าห้าแปด เก้าสามนะคะเลขกระแส ก็มีหนึ่งศูนย์ สองแปด สี่หก เจ็ดสอง เก้าห้านะคะกองวัดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามนะคะ มาดูสามตัวบนของแอดทานี้กันนะคะหนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้านะคะทุกท่าน มาดูสามตัวตรงชุดนี้กันนะคะมีแปดชุดนะคะทุกท่านข้อมูลบนนะคะเก้าห้าสี่ เก้าห้าแปด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดแปด หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าแปด หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดแปดนะคะทุกท่านข้อมูลบนนะคะเก็บเอาไว้พิจารณานะคะทุกท่าน มาทุกงวดนะคะ มาดูท่านนี้กันนะคะห้าศูนย์สามงวดที่แล้วมาตรงๆนะคะงวดนี้ก็ตามให้แล้วนะคะหกแปดสอง หกแปดสาม เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม หกเก้าสอง หกเก้าสาม เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสามด้วยนะคะทุกท่าน เก็บเอาไว้พิจารณาอีกแนวทางหนึ่งนะคะทุกท่าน มาดูสายรูดห้าและเก้า ห้าสาม เก้าสาม สามตัวสองห้าแปดนะคะ แอด กินนารีนะคะทุกท่านวันที่แล้วก็เข้าแปดเก้าเก้าแปดนะคะ มาดูเลขลักเลขลุ้นยายผานะคะทุกท่านแปดเก้าสี่นะคะ ก็ แปดเก้าเก้าแปด แปดสี่สี่แปด สี่เก้าเก้าสี่นะคะทุกท่าน แนวทางยายผานะคะ มาดูสามตัวบนของแอดอะกลมนะคะบนตรงโต๊ดนะคะ เจ็ดสองแปด เก้าสองเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด หกสองเจ็ดนะคะทุกท่านสี่สองเจ็ด สี่หกเจ็ดด้วยนะคะแอดกลมนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางสองตัวบนของแอดยาทิพย์นะคะทุกท่าน วี ไอ พี นะคะ แกร็บค่ะแกร็บ แกร็บเลยนะคะ หลายตัวนะคะทุกท่านแอดไม่ได้อ่านให้นะคะหลายตัว อันนี้แนวทางของกบเทโลนะคะมา เก้าแปดมาตัวกลับงวดที่แล้วงวดนี้ตามต่อนะคะทุกท่านหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสอง เจ็ดสอง เก้าสอง กันสามสองและแปดสองนะคะทุกท่าน บนล่างนะคะกบเทโลเป็นแนวทางนะคะทุกท่าน อ่ามาดูใครได้สองตัวบนแล้วมาดูหลักร้อยนะคะในนี้มีหนึ่งตัวนะคะหลักร้อยสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดหกเจ็ดแปดมาตัวนะคะทุกท่านหกเจ็ดแปดมาตัวนะคะหลักร้อยเดินดีนะคะทุกท่าน มาดูดับโซยุนะคะดับบนดับล่างนะคะทุกท่านแกลบ อีกข้อมูลหนึ่งแกลบท่านแกลบดับนินจาเอสยุนะคะดับบนดับล่างนะคะ นี่อะดับเจาะเลขดับหนุ่มเชียงใหม่นะคะทุกท่าน ดับบนดับล่างแกลบ ดับพ่อชลบุรีนะคะทุกท่านมาดีมากนะคะค่าไม่มาหลายงวดแล้วนะคะ แกลบดับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่านแกลบ อันนี้ดับกลุ่มละกันพารวยนะคะดับล่างนะคะทุกท่านแกลบแกลบ อันนี้ก็ดับสามบนแอดรัชนกมีโชคแนวทางมาดีงวดนี้ดับสามนะคะทุกท่านสามไม่มาบนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ อ่ะโชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ